สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพรพาเจริญมีรถ L3408DI มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นรถ L3408DI มีใบมีดด้านหน้าแล้วก็มีผาน ด้านหลังนะครับ เป็นผาน 5 นะครับนะ สภาพสวยเลยครับคันนี้ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ 225,000 บาทครับ 225,000 บาทยังต่อรองได้นะสะดือยังไม่เคยเปิดยังไม่เคยปั่นเลยนะครับนะครับ สนใจก็เบอร์โทรก็ 0813655997 ครับ 0816055237 เรายังมีรถให้เลือกมากกว่า 250 คันครับนี่ครับเข้าใหม่ล้วนๆเลย สตาร์ทแล้วขับดูครับ ง่ายครับ เดินหน้าไว้ครับไปเลยมีผานหน้าแล้วก็ผานหลังให้นะ ถ้าสนใจก็ ครับเรียนขอบคุณครับทุกท่านครับนะ ยาวมา225,000 บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้300 กิโลแรกครับ ค่าแนะนำให้5,000 บาท มี5ไว้225,000 บาทครับ ต่อรองได้นะไม่หายว่าอะไรครับมีค่าเดินทางกลับบ้านนะครับนะ สวยๆเลยรถ DI เป็นรถที่หายากมากเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ